ว่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้นให้ทั่วโลกหันมามองความเท่าเทียมในประเทศไทยค่ะ
พี่มาเอาไป
I will survive เพลงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขานับให้เป็นเพลงชาติกระเทยนะ <laughs> I will survive แต่พอมาร่วมกันร้องปั๊บดิฉันทำไมถึงเหมือนอยากจะแปลเป็นอย่างอื่น เหมือนคุณพิธาจะบอกตัวเองว่าฉันต้องรอด
ยังไงก็รอด
ยังไงฉันต้องรอด <laughs> แล้วยืนข้างๆกันคุณอุ๊งอิ๊งค่ะใส่เสื้อลายกันมาเลยอันนั้นคุณหมอชลน่านใช่ไหม
ใช
มาด้วยหัวหน้า
รวม่กันอยู่ตรงนี้กับงานเมื่อวานนี้จัดยิ่งใหญ่จริงๆค่ะคุณผู้ชมเป็นการเฉลิมฉลอง Pride Month 2023 ที่สุดอลังการจริงๆนะคะ
ผู้บริหารศูนย์การค้ากลุ่มวันสยาม ได้แก่สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ ไอคอนสยาม และ ICS รวมทั้งสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพฮะ มุ่งมั่นนโยบายด้านความหลากหลาย ความเท่าเทียม และการมีส่วนร่วมให้ความสำคัญต่อผู้คนที่มีความหลากหลายในทุกด้าน